สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้แอดมินจะมาพูดถึงศึกวันลุมพินีนะครับมีคู่ที่น่าสนใจถูกประกบล่วงหน้ามาเรียบร้อยอีกคู่หนึ่งแล้วในตอนนี้ ซึ่งมี story เรื่องราวก่อนที่จะมามีการประกบคู่มวยนี้ด้วยนะ น่าสนใจเพราะว่าเป็นมวยดังแล้วก็เป็นมวยลุ้นขึ้นวันใหญ่ เรื่องราวในวันนี้ก็คือวันลุมพินี 64 นะครับวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับรุ่นศูนย์รวมจำหน่ายยอดมวยตัวตึงระดับโลกครบวงจร มีการประกบให้กุหลาบดำสจ.เปียกอุทัยนะครับเจอกับเคียมรันนามปติ ยอดมวยรัสเซียที่มีพลังความเร็ว speed เท่าโรเบโตคาร์ลอสในเกมวินนิ่ง เคียมรันไม่ได้มาวิ่งนะครับแต่ทว่าสเต็ปเท้าการเข้าออกในเชิงมวยรวมไปถึงการออกอาวุธเนี่ย เร็วปุ๊ดปลาดไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งเรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้นะครับในไฟท์ที่ผ่านมาการชกของเคียมรันก็จบไปก่อนนะครับนั่นก็คือในศึกวันลุมพินี 55 เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับก็เอาชนะคะแนนอวตารพีเคแสนชัยไป โชว์ฟอร์มชนิดที่ว่าเร็วปุ๊ดปราดไปเลยนะครับอวตารนั้นไล่ไม่ถึงไล่ไม่ทันแล้วก็เดินไปรับอาวุธเยอะเคียมรันที่ไวกว่านะครับแม่นกว่าทำเอาอวตารโดนนับแล้วก็เกือบจะโดนน็อกด้วยซ้ำนะครับบอบช้ำพอตัวเลย หลังชกเสร็จนะครับเคียมรันก็วางแผนงานเป็นโปรโมเตอร์ให้เสร็จสรรพเลยนะครับโดยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเปิดโอกาสที่จะให้เสือแบ็คทอพาน49แก้มือถ้าเกิดคาใจข้างในลึกๆก็พร้อมเสมอเลยนะครับถ้าเกิดคาใจมีเย่ามีเยือนก็จัดไป เคยชกที่รัสเซียกันมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งเสือแบ็คแพ้น็อกไปในยกที่1กับมีอีกแผนงานหนึ่งนะครับที่เขาเสนอให้ศึกวันสนองพระเดชพระคุณไอเดียของเขา นั่นก็คือน้องโอจะเจอกับกุหลาบดำในศึกวันลุมพินี 58 ในเดือนเมษายนเป็นการชกที่จะต่อเนื่องหลังจากที่เขาชกกับอวตาร ทางเคียมรันก็บอกว่า2คนนี้ที่จะเจอกันนะครับน้องโอกับกุหลาบดำเนี่ย เขาพร้อมที่จะเจอกับคนที่ชนะก็จัดมาได้เลยนะครับคนที่ชนะ เรียกได้ว่าวางแผนให้เสร็จสรรพนะครับในด้านมุมมองของเคียมรันเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาเหนือกว่า2คนนี้แน่นอน แล้วจะต่อกรกับคนที่ชนะมาเท่านั้นก็พอแล้วถ้าเขาไปชนะคนที่ชนะมาในคู่นี้ทีเดียวเนี่ยก็เรียกได้ว่าออร่าจับทันทีนะครับไม่ต้องชกเยอะหลายไฟ เพียงแค่อีกไฟเดียวของเขาก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดได้โชว์ความเป็นเทพแห่งความเร็วให้ดู ถ้าเอาชนะได้เนี่ยเอาให้ศึกวันจับเซ็นสัญญาขึ้นวันใหญ่ไปเลยนะครับอีกแค่ไฟเดียว ดังนั้นก็จัดมาเลยเอาคนชนะมาเจอกับเขา ส่วนศึกวันก็บอกได้เลยนะครับว่างั้นมึงเอาคนแพ้ไปเจอก่อนละกัน ก็เรียกได้ว่าจังหวะมันโบ๊ะบะได้พอดีนะครับในเมื่อจะออกไอเดียกับศึกวันเนี่ยเจอไอเดียนั้นสู้กลับนะครับจะมาเจ้ากี้เจ้าการก็มาเจอคนประกบคู่มวยในศึกวันเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพชรบุญชูเสียเปรมหรือว่าเสียปลายคนไหนไม่รู้ละแต่สุดท้ายคนที่อนุมัติคนสุดท้ายก็คงต้องเป็นบอสชาตรีเป็นแน่แท้นะครับที่จะต้องเห็นดีเห็นงามเซ็นอนุมัติในการประกบคู่มวย ซึ่งถ้าหากมองไปถึงแผนงานของเคียมรันนะครับที่จะขึ้น ONE ใหญ่ให้ไวถ้าเกิดเอาตามคอนเซปต์ความคิดของเขาเนี่ย คนชนะน้องโอกับกุหลาบดำเนี่ยผลการชกมันออกมาแล้วนะครับก็คือน้องโอชนะมา ถ้าไฟนี้ของเขานะครับเจอน้องโอตามการ request แล้วน้องโอที่เป็นนักชกใน ONE ใหญ่นะครับแล้วถ้าเกิดเคียมรันมาเจอน้องโอจริงเคียมรันเอาชนะน้องโอได้นะครับโอกาสในการจรดปากกาเซ็นสัญญาก็มีสูงขึ้นมาทันที แต่ในเมื่อต้องมาเจอผู้แพ้อย่างกุหลาบดำก่อนนะครับซึ่งกุหลาบดำก็ยังไม่ได้ขึ้น ONE ใหญ่ ถ้าเคียมรันเอาชนะกุหลาบดำได้นะครับโอกาสจรดปากกาเซ็นสัญญาขึ้น ONE ใหญ่มันก็อาจจะมีน้อยลงอ่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณภาพการชกด้วยนะยิ่งตอนนี้นะครับมีคำว่าต้องมีใจปิดเกม ซึ่งก็คือการที่จะได้โบนัสหรือว่าได้อะไรต่างๆเช่นโอกาสขึ้น ONE ใหญ่เร็วขึ้นจากศึก ONE Championship เนี่ยสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เข้าตาบอสชาตรีไวมากนะครับ แต่สถิติการน็อกของเคียมรันนั้นยังไม่เกิดขึ้นในศึก ONE ก็คือเอาชนะคะแนนพงศิริกับอวตารมาโบนัสก็ยังไม่เคยได้ ถ้าเคียมรันจะปรับสไตล์นะครับก็เป็นฝ่ายบุกก่อนบ้างเดินบุกตะลุยไปเลยเอาความรวดเร็วเป็นตัวบุกเนี่ยถ้ามีสถิติน็อกได้นะครับก็อาจจะเป็นตัวเปิดโอกาสให้กับเขามากกว่านี้ในการขึ้นศึก ONE ใหญ่เร็วขึ้น เพราะว่าไฟท์ที่ผ่านมานะครับก็จะเน้นตั้งรับเน้นถอย แต่ว่าก็ตอบโต้ด้วยความแม่นยำรวดเร็วนะ ซึ่งถ้าเกิดได้จังหวะที่ว่าชกคู่ชกเพลี่ยงพล้ำปั๊บเนี่ยเขาถึงจะค่อยบุกหนักในจังหวะนั้นดังนั้นถ้าเกิดเคียมรันนะครับยังต่อยสไตล์เดิมถ้าสมมตินะครับว่าสมมุติชนะกุหลาบดำแบบแค่ชนะคะแนนแล้วก็ถอยเยอะไปหน่อยอะไรแบบเนี้ยโอกาสเซ็นสัญญาผมว่ามันก็ยังไม่แน่นอนนะครับว่าจะได้ขึ้น ONE ใหญ่ไหมเพราะว่าก็เรียกได้ว่าโอกาสน้อย อาจจะโดนดึงเชงอยู่ใน ONE เล็กต่อไปนะครับให้ค่อยๆเจอชื่อชั้นนักมวยเลเวลสูงไปเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต่อให้ชนะคะแนนกุหลาบดำนะครับก็อยู่ที่คุณภาพการชกด้วยนะ ถ้าเกิดมันสวยงามจริงๆมันยำแหลกจริงๆเนี่ยโอกาสเซ็นสัญญาขึ้นเลยมันก็มีอยู่แหละ โดยตอนนี้นะครับเคียมรัน นาบาติมาซ้อมอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่รัสเซียแล้วก็มาเมืองไทยใกล้ๆวันชกอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยซ้อมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งในโลกโซเชียลก็มีการโพสต์ใน IG มีอัปเดตเรื่อยๆ โดยมีการโพสต์รายงานความเคลื่อนไหวของตัวเองนะครับว่าซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับ แล้วก็เริ่มมีโพสต์ข่มกุหลาบดำแล้วนะเป็นภาษารัสเซียซึ่งแปลอัตโนมัติได้ใจความว่า อีก2สัปดาห์จนกว่าจะถึงการต่อสู้ ต่อต้านนักสู้จากประเทศไทยมีฉายาว่า Black Rose เป้าหมายของเราคือ ตัดดอกกุหลาบนี้ลง พร้อมทั้งมีสัญลักษณ์อีโมนะครับเป็นรูปกุหลาบรูปมิดาบคู่แล้วก็นินจา ก็เรียกได้ว่าเตรียมใช้ความเร็วแบบนินจาเอาชนะกุหลาบดำแบบฟันฉับดอกกุหลาบหลุดออกจากต้นเลยอ่ะ ส่วนกุหลาบดำนะครับแฟนมวยในศึกวันเนี่ยต่างทราบดีนะครับว่านี่คือมือปราบมวยต่างชาติโดยเฉพาะ โดยในโลกของวงการตำรวจนะครับพลตำรวจโทเลวัสเนี่ยอาจจะเป็นตำรวจมือปราบที่โด่งดังผลงานเป็นที่ประจักษ์ แต่ในวงการมวยไทยศึกวันขณะนี้นะครับกุหลาบดำคือมือปราบมวยต่างชาติที่มือพระกาฬที่สุดตามสถิติเลย เส้นทางก่อนหน้านี้นะครับเจอต่างชาติในศึกวันเล็กวันใหญ่ในอดีตที่ผ่านมาของเขาเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่เอาชนะคะแนนโบโบแซกโก แล้วก็เอาชนะคะแนนอิลยาสมูซาเอฟ ชนะ TKO ยก1ไทสันแฮริสันชนะน็อกยก1ฟาริยาอาร์มินีปัวผู้ล่วงลับจากอิหร่าน แล้วก็มาชนะน็อกยก1นะครับจูริโอโลโบจากบราซิล ก็ทำให้เจอต่างชาติมา5คนนะครับชนะรวดเลย โดยไฟต์ล่าสุดของกุหลาบดำนะครับมาสะดุดกึกแพ้คะแนนน้องโอนะครับก็เสมือนกับว่าเป็นไฟต์ตัดสินชีวิตนะครับว่าจะกลับขึ้นไปดิวิชั่นบนกลับสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหรือไม่นั่นก็คือขึ้นวันใหญ่ขึ้นวันแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหรือไม่ ก็พลาดท่าแพ้คะแนนมานะฮะก็หนทางก็ยังไม่ปิดสนิทหรอกนะผมเชื่อเลยนะครับว่าถ้าเกิดเจอต่างชาติอีกครั้งหนึ่งแบบนี้แล้วเนี่ย กุหลาบดำเขาจะมีพลังแฝงนะครับมีพลังคึกคะนองผยองเดชอยากจะตันหน้าต่างชาติทุกครั้งแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าในศึกวันลุมพินีนะครับวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม ซ้ายอุกาบาตอามาเกดดอนวันสิ้นโลกถ้าเกิดน็อกเคียมรัน นาบาติได้เนี่ย หรือว่าแค่เอาชนะคะแนนก็หรูแล้วนะฮะ จะเป็นชัยชนะที่โคตรยิ่งใหญ่มหาศาลนะครับจะทำให้เคียมรัน นาบาติเนี่ย ถูกจารึกสถิติความพ่ายแพ้ในมวยอาชีพครั้งแรกในชีวิตนะครับโดย 20 ไฟต์ที่ผ่านมานี้เอาชนะรวดเลยสถิติจะพังทลายด้วยคนที่ชื่อว่ากุหลาบดำสจ.เปียกอุทัยหรือไม่แล้วเส้นทางขึ้นวันใหญ่ของเคียมรันนะครับก็จะสะดุดกึกตามนักมวยรัสเซียอย่างคิริวโคมูทอฟไปอีกคนนึงกุหลาบดำสจ.เปียกอุทัยนะครับจะทำได้ไหมจะเป็นคนให้คำตอบในวันนั้นนะครับแฟนมวยโปรดติดตามห้ามพลาดเป็นเด็ดขาด สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ